And it went like this, say, oops, I got 99 problems singing bye bye bye. Hold up.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมแต่งตัวสุดน่ารักค่ะ ดูสิมีเจ้าหญิงนางเงือก แล้วก็เจ้าหญิงผมยาว แถมมาด้วยเจ้าหญิงนางฟ้าสุดน่ารักนะคะ ว้าว วันนี้เราจะมาแต่งตัวให้กับเจ้าหญิงนางเงือกก่อนดีกว่าค่ะ มีการ์ดรับเชิญเยอะแยะมากมายเลยนะคะ การ์ดในวันนี้ของเราจะเป็นการ์ดของเจ้าหญิงนางเงือกกันค่ะ เอาล่ะทุกคนเราไปแต่งตัวกันดีกว่านะคะ ดูซิว่าเจ้าหญิงนางเงือกของเราโอ้เอ้ยดูสิแย่แล้ว เจ้าหญิงนางเงือกโดนสาหร่ายพันที่หางค่ะ เราจะต้องนำออกก่อนนะคะชึบชึบโอ้โหดูสิหางเธอได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ เราจะต้องนำสิ่งสกปรกออกไปให้หมด เจ็บจังเลยค่ะพี่ฝนนางเงือกเจ็บมากเลยค่ะเอาละค่ะ อย่ากังวลไปเลยนะคะ เจ้าหญิงนางเงือกเดี๋ยวพี่ฝนจะใช้ตัวทำความสะอาดแมงกะพรุนสุดน่ารัก ช่วยจัดการเองค่ะ มาค่ะใกล้จะเรียบร้อยแล้วนะชึบเอาล่ะล้างน้ำทำความสะอาดโอ้โหฝักบัวเรายังเป็นเปลือกหอยเลยนะคะเนี่ยน่ารักมากๆเลย เป็นเกมมือถือที่น่ารักอีกเกมหนึ่งเลยนะคะเอาล่ะเรียบร้อยแล้วเจ้าหญิงนางเงือกของเราดูสดใสขึ้นมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้องเปลี่ยนสีดวงตาของเธอเพื่อเตรียมตัวไปงานปาร์ตี้โอ้สีนี้สวยมากเลย สีม่วงมีประกายดวงดาวระยิบระยับด้วยนะคะอาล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 าโอ้เจ้าหญิงนางเงือกของเราร้องเพลงให้ฟังด้วยค่ะ แล้วก็เราจะทาอายแชโดว์ลงไปนะคะที่เปลือกตาสีม่วงสว่างสดใสสวยเชียว เราจะทาให้เปลือกตาทั้งสองข้าง เรียบร้อยแล้วค่ะต่อไป เราจะต้องทำอะไรเอ่ย ใช่แล้วล่ะค่ะเราจะปัดบัสออนลงไปนี่ที่พวงแก้มเป็นสีส้ม น่ารักมากๆเลย แน่นอนว่าเราจะต้องทาลิปสติกสีสวยให้กับเจ้าหญิงนางเงือกนะคะเฮ้ยดูสิเหมือนกับว่าเขามีสติกเกอร์รูปต่างๆนะคะให้เราติดลงไปว้าวดูใบหน้าของเธอเปล่งประกายมีระยิบระยับ ถึงขั้นตอนของการทาลิปสติกแล้วค่ะ ดูสิยื่นปากมาให้เราทาด้วยช่างน่ารักจริงๆเลยนะคะเนี่ย หลังจากนั้นเราจะต้องทำอะไรเอ่ย ว้าวใส่ต่างหูนั่นเองค่ะคู่ไหนดีนะ มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ คู่นี้ก็แล้วกันลองใส่ดู เอ๊ะแต่ว่าเราเป็นเจ้าหญิงนางเงือกเราใส่ต่างหูคู่นี้ที่มีเปลือกหอยกับไข่มุกดีกว่าค่ะเรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าจะต้องมี สร้อยคอ อันไหนดี อันนี้ก็แล้วกัน มีเปลือกหอย แล้วก็มีเครื่องประดับอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะ ลาลาลา โอ้โห เจ้าหญิงนางเงือกของเราร้องเพลงน่ารักจังเลยนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีที่ประดับผม ว้าว มีให้เลือกหลายแบบ วิพี่ฝนกดผิดไปค่ะ เสียหัวใจไปหลายดวง โอ้ไม่เป็นไร แต่ว่าที่คาดผมแบบนี้น่ารักเหมาะกับเธอดีแล้วนะคะ เรียบร้อย <laughs> หลังจากนั้น ว้าว มีเครื่องประดับผมอีก เป็นสร้อยไข่มุก นี่ สวยมากๆเลย แบบนี้น่าจะเข้ากับที่ประดับผมมากแล้วนะคะ ต่อไปเราจะต้องทำอะไรเอ่ย โอ้เขาให้เราเลือกเสื้อผ้าค่ะ ชุดไหนดีนะ มีหลายแบบ สีฟ้าเหมือนเจ้าหญิงเอลซ่าเลย อันนี้ก็สวยนะคะ ว้าววิอันนี้เหมือนแอเรียลเลยค่ะ งานพี่ฝนขอเลือกเป็นแบบนี้ก็แล้วกัน เพราะว่ามีโบระยิบระยับระยะลงมาสวยเชียว ว้าว เราสามารถเลือกหางนางเงือกได้ด้วย สีนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาสีชมพูดี เลือกไม่ถูกเลย พี่ฝนคิดว่าสีนี้น่าจะเข้ากับชุดมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันออกเป็นสีฟ้าชมพูเนาะ นี่อันนี้เป็นครีบหาง แต่เอ๊ะอันนี้น่าจะเหมาะกับชุดนี้ที่สุดแล้วค่ะ ว้าว ดูสิ มีที่ประดับหางด้วย เป็นสร้อยไข่มุกนะคะ ว้าว สวยมากๆเลย ลองเปลี่ยนแบบดูบ้างดีกว่า แบบนี้น่าจะเข้ากับชุดที่สุดแล้วค่ะอุ๊ยน่ารัก อู้เราสามารถเลือกสัตว์เลี้ยงได้ด้วยอุ๊ยอันนี้เป็นน้องหมา น่าจะไม่เหมาะกับเจ้าหญิงนางเงือก อันนี้เป็นนกนี่นา จิ๊บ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 ว้าว อันนี้น่าจะเหมาะที่สุดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นปลาโลมาเนาะ หรือว่าปลาวาฬกันแน่ มีเขายูนิคอร์นอีกต่างหากเอาละค่ะ ดูเหมือนว่าเจ้าหญิงนางเงือกของเราจะพอใจแล้วนะคะสำหรับการแต่งตัวในวันนี้ น่ารักมากๆเลยค่ะ เอ้ย เขาให้เราทำอะไรอีกนะ โอ้เขาให้เราประดับตกแต่งเวทีการร้องเพลงในวันนี้จ้า มีเปลือกหอยให้เราเลือกหลายแบบ อันนี้ล่ะ อู้ ได้หลายชิ้นเลยนะคะ ได้ทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกัน นี่ปะการังก็สวย อู้ มีเจ้าปลาหมึกน้อยผู้น่ารัก เราสามารถนำไปประดับตกแต่งเวทีได้ด้วยค่ะ เอาให้หมดเลยเด้อ นี่สีแดง สีเขียวตัวสุดท้ายมีสีฟ้าหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วก็พี่ฝนขอเลือกเป็นสีชมพูก็แล้วกันค่ะ ว้าว มีแมงกระพรุนอีกต่างหาก หน้าตาน่ารักจริงๆเลย เราสามารถเลือกได้ทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันค่ะ 1 2 และ 3 เรียบร้อย ทีนี้เวทีการร้องเพลงของเราก็น่ารัก แล้วก็สว่างสดใสพร้อมที่จะให้ทุกคนออกมาแสดงแล้วค่ะ ดูสิ มีเจ้าหญิงนางเงือก เจ้าหญิงแห่งนางฟ้า แล้วก็ใครอีกคนนึงนะ น่าจะเป็นเจ้าหญิงแห่งโลลิปอปหรือเปล่า <laughs> น่าจะใช่นะคะ เรามาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ เรียบร้อยแล้วได้หัวใจมาหลายดวง หัวใจพวกนี้นะคะ เราสามารถนำไปเปิดเพื่อจะแต่งตัวให้กับเจ้าหญิงคนอื่นๆได้อีกนะคะ แล้วแถมรูปที่เราถ่ายไปเมื่อสักครู่นี้ เขามีคอลเลกชันให้เราเก็บเอาไว้อีกค่ะ ดูสิแต่ละรูปน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้การแต่งตัวเจ้าหญิงนางเงือกของเราสนุกหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ฝนด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ <laughs> คราวหน้าเรามาเก็บหัวใจเพื่อที่จะเปิดการแต่งตัวเจ้าหญิงคนอื่นๆดีกว่าเด้อวันนี้บ๊ายบายค่ะ
Aku sayang, kamu juga sayang, tapi sayang kita berjauhan. Tahan, tahan, ku sabar menahan hingga nanti bertemu dirimu. Ku sayang, kamu juga sayang, tapi sayang kita berjauhan. Tahan, tahan, ku sabar menahan hingga nanti bertemu dirimu. Aku sayang, kamu juga sayang, tapi sayang kita berjauhan. Tahan, tahan, ku sabar menahan hingga nanti bertemu dirimu.